วันนี้เราทุบราคานะ คันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ เพิ่งล้างเสร็จ เงื่อนไขการออกรถ
ง่ายมากไม่ยุ่งยาก บัตรประชาชนใบเดียวค่ะ
แค่นั้นนะครับ
มาเลยค่ะ ปรึกษาได้เลย
อ่า ครับ ไม่ต้องคนค้ำนะ ไม่ต้องค้ำนะ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ rare item มาอีกแล้ว Mitsubishi Pajero ปี
สองพันสิบเอ็ด
อ่าเดี๋ยวแนะนำก่อนนะครับ วันนี้พิธีกรจำเป็น <laughs> คุณตี้นะครับ มาเข้ากองด้วยวันนี้มาช่วยรีวิวนะฮะปี สองพันสิบเอ็ด นะ เป็นตัวเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ตัวนี้เป็นตัว จี ที เนาะ
จี ทีค่ะ
ตัวนี้ จี ที ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ แต่ระบบไฟฟ้าเบาะคู่หน้า ซ้ายขวาเป็นไฟฟ้านะครับ
รถสวยสภาพป้ายแดงเลยนะคะคันนี้
ครับคันนี้แทบไม่เคยทำสีเลยนะคันนี้มาพร้อมแม็กแต่งยางใหม่นะครับ มาเดี๋ยวเดินดูรีวิวรอบคันนะครับ คันนี้มีเสน่ห์ตรงที่เป็นรถเดิมนะครับ สีแทบไม่เคยทำมานะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด จริง แต่สภาพบอกเลยว่าเหมือนรถป้ายแดงนะครับ สภาพยังใหม่มาก คันนี้เบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีครีมนะคันนี้ ครับ ดูเป็น ให้อารมณ์หรูหรานะครับ ทั้งคันนะฮะรถภายในเหมือนแทบไม่เคยใช้งานมานะครับ ถ้ารถใหม่ราคาเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่รถใหม่
หนึ่งล้านหนึ่งแสน
อ่าล้านต้นๆนะครับ แต่มาเป็นมือสองนะวันนี้ ราคาตลาดเขาอยู่เท่าไหร่ ราคาตลาดน่าจะอยู่ สี่สองเก้า
สี่
นะครับ สี่สองเก้า ประมาณนั้นนะ อ่ะเราไม่ขายนะครับ เราไม่ขายนะ วันนี้เราทุบราคานะ คันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ เพิ่งล้างเสร็จ วันนี้ทุบราคาเท่าไหร่ดี
เราจะขายเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เงื่อนไขการออกรถ
ง่ายมากไม่ยุ่งยาก บัตรประชาชนใบเดียวค่ะ
แค่นั้นนะครับ
มาเลยค่ะ ปรึกษาได้เลย
อ่า ครับ ไม่ต้องคนค้ำนะ ไม่ต้องค้ำนะ คันนี้ผ่อนถูกนะครับ คันนี้ผ่อนถูกออกรถใช้เงินเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทครับเมื่อวานนะลูกค้าเข้ามาครับคนหนึ่ง
ร้อยเดียว
ลูกค้างง บอกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายเลย ลูกค้าไปดูรถอีกที่หนึ่งมา จะเก็บค่านู่นค่านี่ ค่าประกงประกัน ค่าจัดค่าโอน ค่านู่นค่านี่ ที่นี่ไม่มีนะครับ ร้อยเดียวจบเลยครับ ท้ายคลิปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ได้รีวิวรถสวยๆ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ และอีกหนึ่งช่องทางครับ ทางแฟนเพจ Facebook ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ รถยนต์มือสองนะครับ หรือโทรหาพี่อาร์โดยตรงได้เลยนะครับ ผู้บริหารแห่งบริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดนะครับ ทั้ง สี่ สาขานะครับ ทางเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด หก หก เก้า ห้า นะครับ สำหรับวันนี้ขอยุติการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย